Tell me, babe, you wanna leave this town? I'm saying, love her if you wanna go, I'm down. 'Cause darling, we were made for bigger things. And this place keeps killing our dreams. Let's go, love. I'm saying it's tired of waiting. We can leave this.
สวัสดีครับ Farr PitStop ครับ ผมอยู่กับพี่เปา Toyota Pattaya หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ
สวัสดีครับ
ครับ อ้าว
วันนี้เราจะมาลองตัว Revo รุ่นใหม่ครับ
อ่า เป็น Revo สองพันยี่สิบ ผมนั่งอยู่ในรถแล้ว น่าจะเป็นคนแรก ๆ เลยเนาะที่ได้ลองเนาะใช่ไหม
ใช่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 ครับเพราะรถเพิ่งมาเอง
อ่ารถเพิ่งมาเลยนะฮะ คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่เกียร์ออโต้
สองพันสี่ ใช่
สิ่งที่เห็นมาใหม่เนี่ยก็มีหน้าจอนะครับ อ่า ตัว
ภายในนี้ภายในก่อนนะ
ภายในนะภายในก่อนเริ่มจากภายในก่อน นี่ไมค์สวยงามครับ เครื่องเสียงชุดใหม่ อ่า
แล้วปรับเป็นออปติตอน
อ่า ก็ที่เหลือยัง
แต่ตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวท็อปมันแค่ตัวตัว middle ตัวกลาง
อ่าอ่า อ่าคันง่ายๆคันนี้คันนี้คือรถ
ครับ
test drive
test drive ใช่
เนาะเดี๋ยวเราจะไปลองขับกันเล่นๆก่อนว่าอ่าสมรรถนะหรือตัวรถเนี่ยมันเป็นยังไง
ใช่ได้ครับ
เนาะ อ่า เดี๋ยวเราไปลองกัน
มันจะปรับแต่งเรื่องช่วงล่างนิ่มขึ้น
อือหือ อือหือ
ระบบโช้คระบบแหนบอะไรมันจะนิ่มขึ้น ซึ่งมันจะรู้สึกแตกต่างจากรุ่นเก่าเยอะขนาดไหนเดี๋ยวลองให้ฟ้ารีวิวดู
อ่า อืม อ่า อ่า เพราะว่าผมมี Revo อยู่แล้วคันหนึ่งแต่ว่าแต่ว่าคันนั้นเป็นเครื่อง
ใช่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 
สองจุดแปด หัวเดี่ยว ก็
ใช่แต่ สองจุดแปดเรายังไม่มาตอนนี้จะเป็น
อ่า
สองพันสี่
คันนี้เป็น สองพันสี่ ก่อน อ่าเดี๋ยว
ปรับจูนใหม่ให้กินน้ำมันน้อยลง แล้วก็ผ่านยูโรโฟจาก
อืม อืมอ่า
สิบสาม โลลิตร ตอนนี้เขาเคลมมาที่
อ่า
สิบห้า ห้าจุดสี่นั่นสิบห้าโลหน่อยๆหนึ่ง
อ๋อก็เท่ากับ ยูโรโฟนี่ก็เท่ากับขายได้ทั่วโลก
ใช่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 
อ่าอ่าอ่าไปได้ทั่วโลกแล้ว
จากแต่ก่อนเป็นเครื่องจะเป็นยูโรสามแล้วก็มีการปรับจูนกล่องใหม่เป็นยูโรโฟตอนนี้แต่ว่าแรงม้าตัวสองพันสี่ไม่เพิ่มที่จะเพิ่มจริงก็คือตัวสองพันแปด
อืม อือฮึ อืม คือสองพันแปดเดี๋ยวสองพันแปดเดี๋ยวเราค่อยมา
มาเดี๋ยวมา
อ่ามาจัดหนักกันอีกรอบนึง
กันอีกทีหนึ่ง ได้เดี๋ยวนี้ลองคร่าวๆกันก่อน
น่า อ่างั้นเดี๋ยวเราไปลองรถคันนี้กันครับ
จ้ะ ลองช่วงล่างลองระบบอะไรลองใหม่ก่อน
อือฮึ อ่าโอเคไปเดี๋ยวเราไปกันอ่าตอนนี้เราออกมาลองกันแล้วครับ
ครับผมครับ
ออกจากศูนย์ก่อนอันนี้ระบบเบรกยังแบบเดิมใช่ไหมพี่เปา
ใช่ครับผม
อ่า ในส่วนตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็น สองจุดสี่ นะครับเกียร์อัตโนมัติ เอ่อจากสัมผัสแรกของผมเนี่ย มันไม่ดีดแบบหัวเดี่ยวเนาะ
ไม่เด้งใช่ไหม
หรือหรือมันดีดเฉพาะหัวเดี่ยว
หัวเดียวมันจะเป็นแหนบตัวบนมันจะสั้นว่าแหนบบรรทุกมันจะสั้นนะดี
ใช่แต่แต่ไอแหนบสั้นนะผมถอดออกไปแล้วรถผมอะ
อือฮะอือฮะ
อ่าเพราะว่ามัน
ไม่แต่ตัวนี้มันจะปรับแหนบให้ยาวขึ้นแล้วก็ทำเป็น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 สั่งชุดแหนบใหม่มาแล้วมันจะนิ่มกว่าเดิมชุดแหนบหลังนะ
อืม ครับอื ม
แล้วก็ปรับเซ็ตโช้คอัพใหม่ เขาเคลมว่านิ่มไม่แพ้รถเก๋งเลยนะ
อ่า เดี๋ยวเราลองฮะ แพ้ไม่แพ้เดี๋ยวรู้ อ่าอันนี้ก็อันนี้เป็นเป็นโหมดธรรมดาอยู่เนาะโอเค
เป็นธรรมดาครับ ถ้า eco ก็จะหนืดนิดนึงแต่ประหยัดน้ำมัน
พอ power ก็พุ่งหน่อย Eco Mode Power Mode มันก็ทำงานอยู่ที่เหมือนคันเร่งไฟฟ้าถูกไหมพี่
ใช่เหมือนคล้ายๆคันเร่งไฟฟ้าครับ
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่เกี่ยวกับบูทเนาะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับบูทเป็นเป็นเหมือนคันเร่งไฟฟ้าทำให้คันเร่งตอบสนองเร็วขึ้น
ไม่เกี่ยวเนาะอ่าเป็นเป็นเหมือนคันเร่งไฟฟ้าอ่า อ่าโอเค ตอนนี้เราวิ่งอยู่บนถนนปูนที่เขาลาดด้วยปูนซึ่งมันจะเป็นลอนอยู่ มันก็ โอเคนะพี่ไม่
ไม่เด้งมากนะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ดีด
มันช่วงต่อถนนเนี่ยมันก็จะ
อ่า
ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะผมว่านะ
ใช่ใช่ ตอนนี้เราทำความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ
ช่วงรอยต่อถนนเนี่ยลองลองลองความรู้สึกดูว่ามัน
อ่าอ่า
ว่ามันทำได้ดีนะ
อืม
แล้วก็เก็บเสียงภายในห้องโดยสารก็ค่อนข้างใช้ได้นะ
ใช่ เสียงจากข้างล่างอ่ะไม่ ไม่ลอยขึ้นมา เยอะ จากล้อจาก เครื่องยนต์นะพี่
อืม
แต่ก็ยังมีนิดหน่อยนะ เรื่องลมนะเรื่องลมกับรถกระบะเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็สำหรับเกียร์ออโต้ของ Revo สองจุดสี่ ตัวนี้เนี่ยเป็นหก speed แล้วเนาะ
หก speed ครับลองสับ
อ่า
shift ดูได้นะ
อ่าอ่าขอสับ shift ดูนะฮะ
เออก็ดูดูที่หน้าจอ
อ่าหน้าจอขึ้นอยู่ฮะ เนี่ยจนถึงเลขหกเลยอืม
สับขึ้นไปหก ใช่
อ่าบวกลบ
change ได้
อืมก็ก็ยังเป็น
ก็เกียร์ก็ค่อนข้างตอบสนองเป็นไงบ้างครับความรู้สึกว่าเราสับแล้ว
ก็ก็ก็ดึงดีนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมผมเล่นนี้เลย อ๋อ มัน มันยังเป็นโหมดของรถเกียร์ออโต้ปกติไม่ใช่รถซิ่งเนาะ มันก็จะ ตอนเรา change ตอบสนองมาเลย แต่ถ้าเราขึ้นแล้วรอบยังไม่ถึงมันก็ยังไม่ไม่ขึ้นให้
อือฮึ
มันจะขึ้นตามรอบที่เหมาะสม
แต่ถ้าดาวถ้าดาวมันดึงเลยนะ
อ่าถ้าดาวถ้าดาวมันดึงมาเลย นี่สี่สาม อ่า สองไหวไหมเนี่ยความเร็วนี่นะ
ได้
ไม่ให้
อ๋อไม่ให้ไม่อนุญาต
อ่ะมันมันเร็วไปเร็วไปเร็วไป
ไม่อนุญาตนะ
อ่า นี่สามดึงขึ้นนะฮะแซง
อืม ก็จะมีหน่วงหน่อยหนึ่งกันนะ
อ่า
แต่ว่าถ้าถ้าถ้าลงนี่มันลงเลย
อ่าถ้าลงลงเลย แล้วก็เป็น Engine Brake ได้ วิ่งมาเกียร์ D ปกติใช่ไหมครับ แล้วเรา มีรถตัดหน้าหรือมีรถเบรก
ก็เหมือนเหมือนกด overdrive ครับเหมือนกด overdrive สมัยก่อนนะครับ
อ่าเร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 าตบมา S เนี่ย เกียร์จะลงให้หนึ่ง step ก่อน
ใช่เป็น engine brake มาหนึ่ง
อ่าเป็น Engine Brake ได้ด้วย แล้วถ้าไม่พอเราค่อยดึงลงอีก
แล้วพร้อมจะแซงเป็นทั้งเป็นทั้ง
อ่า
overdrive แล้วก็เป็น engine brake ได้
อืม ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่เบิร์ต
ครับ สวัสดีครับ ผมเบิร์ต Toyota Pattaya ครับผมนะครับ
อ่า อ่าพี่เบิร์ตพี่เบิร์ตอันนี้พี่เบิร์ตในตำแหน่งของ
เอ่อผู้สอนเซลล์ครับผม
อ่า ผู้ฝึกสอนเนาะ
นะครับ
ทีนี้ตอนนี้เราอยู่หน้าตัว Rocco เครื่อง
ครับเป็นล็อกโคแต่ตัวนี้ตัวที่โชว์อยู่จะเป็นเครื่องยนต์
สองจุดสี่
สองจุดสี่
อ่าฮะ
ล็อกโคจะมีเครื่องยนต์อยู่ สอง ตัวก็คือ สองจุดสี่ และ สองจุดแปด
อ่าครับ
นะครับก็คือ สองจุดแปด จะเป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อทั้งหมด นะครับ
อ่า
แรงม้าใน สองพันแปด ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยสี่
อือฮึ
แรงม้า
อือฮึ
นะครับ แรงบิดก็เพิ่มเป็น ห้าร้อย นิวตันเมตรแรงบิดนะครับประหยัดน้ำมันเพิ่มอีก
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สิบสามจุดสาม เป็น สิบสี่จุดสาม
อืม
ส่วนในตัว สองพันสี่ แรงม้าก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย เท่าเดิมนะครับ
อืม
เกียร์เป็น หกสปีด ตัวนี้ก็คือจะเปลี่ยนรูปลักษณ์กันชนด้านหน้าทั้งหมด
อ่า
นะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ เป็นแบบ bi-beam พร้อม Daytime Running Light นะครับ
อ่า อืม อ่าครับ
ไฟตัดหมอกก็จะเป็น แอล อี ดี ให้
อือฮึ
นะครับ ส่วนล้อก็จะเป็นคงเดิมแต่ลายใหม่ สิบแปด นิ้ว
อ่า
นะครับ จะมีโป่งล้อตัวนี้
นี่โป่งที่ผมเห็นนี่มียิงยิงมาต่อกับ
ครับ ถึงไฟตัดหมอกเลย
ตรงนี้ด้วยอ่าครับ
นะครับ แล้วก็จะมีแถบเอ่อเป็นเมทัลลิกสีเทา
อ่าครับ
ให้อีก ก็คือเพิ่มความสวยงาม ซึ่งในตัวเก่าไม่มี
ไม่ไม่ว่ารถจะสีอะไรแถบเมทัลลิกนี้ก็สีเทา
ตามนี้ครับสีนี้ครับผม รถจะมีอยู่แค่สีแดงมาใหม่
อ๋อครับ ครับ
สีขาวสีดำ
อ่า อืม
นะครับ
อือฮึ
แล้วก็เป็นสีเขียวลายทหารตัวใหม่
เขียวทหาร
ใช่ครับที่เป็นตัวใหม่
อืม
นะครับถ้าลูกค้าอยากดูก็ศึกษาตามในเน็ต
เดี๋ยว
หรือ
อ่าอ่าอ่า
ถ้ามีตัวจริงยังไงเราจะนำเสนอให้อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวผม insert ภาพจากในเน็ตขึ้นให้ก่อน
ได้ ได้ครับผมนะครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวมีตัวจริงมาเดี๋ยวค่อยมาถ่ายกันอีกทีนึงอ่าฮะ
ครับผมในสปอตโฆษณาจะโฆษณาเป็นตัวสีเขียวสวยมาก
โฆษณาแล้วอ่า
เซลล์ก็อยากเห็นครับ
อ่า เซลล์ <laughs> ยังไม่มาเนอะวันนี้มันเป็นวันแรกก็เลยยังยังไม่มีมาถูกไหมพี่
<laughs> นะครับ ได้ครับ ครับผม แล้วก็ช่วงล่างก็จะปรับปรุงใหม่นะครับอ่ามาดูตรงช่วงล่าง
อ่า ครับ
นะครับ ก็คือทำให้นุ่มขึ้น ก็คือแหนบแต่ก่อนจะเป็น
อ่า
ห้า แผ่น ตอนนี้จะ drop เหลือแค่
อือหือ
สาม แผ่น
อืม
แต่ถามว่า สามแผ่นนี้ความแข็งแกร่งนะครับหรือใช้งานบรรทุกก็จะเหมือนเดิมนะครับยังสามารถบรรทุกหนักได้ไม่เกิน
อืม อืม อ่า
หนึ่ง ตันอยู่แล้ว
อือหืออือหือ
นะครับอ่ามาดูด้านท้ายนิดนึง
อ่าด้านท้ายแล้ว
นะครับ ด้านท้ายตอนนี้แต่ก่อนกระบะไม่มีพวก corner ไม่มีเซ็นเซอร์ถอยให้
อ่า
ตอนนี้ corner ใส่มาทั้งด้านหน้าแล้วก็เพิ่มเซ็นเซอร์ถอยให้อีก
ครับ
สอง จุดนะครับ
อ่า
ก็จะมีตัวนี้
อ่า แล้วเห็นที่เห็นได้ชัดคือไฟท้ายใช่ไหมพี่
ครับไฟท้าย
อ่า
จะเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding แล้ว
อ่า
นะครับก็คือจะมีตัวนะครับเป็นช่องไฟนะครับที่เวลารถขับตามหลังก็จะเห็นได้ชัดขึ้น
อ่าครับ อือหือ
แล้วก็เพิ่มตัวนี้อุปกรณ์ผ่อนแรงไฮไลท์เลยเปิดปิดฝาท้ายนะครับก็คือเวลาเปิดปิดแต่ก่อนปุ๊บมันจะหนักตอนนี้ก็
อืม อันนี้ไฮไลท์เลย อันนี้ผมว่ามันเป็นไฮไลท์เลย อ่า หนักอ่าเบาละ
ทิ้งลงมาเบาๆนะครับเวลาปิดก็ยกขึ้นง่ายๆ
อ่าครับครับ อ่า มือเดียวนี่สบายเลย
นะครับ ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมด
อ่า ครับ
นะครับปิดง่ายขึ้นเปิดง่ายขึ้น
อืม อ่าฮะ
นะครับ
แล้วในส่วนของชุด roll bar นี่ก็เป็นสไตล์ Rocco อยู่แล้ว
ชุด roll bar ก็มาเฉพาะในนี้เลยในตัว
อ่า อ่า
Rocco จะมีให้
ครับ
ตัวครอบมือจับฝาท้ายใน Rocco ถึงจะมีให้
อือฮึ อื
นะครับ
ม อ่า
นะฮะ
ก็คร่าวๆเนี่ยประมาณนี้
ครับผม
ครับ ส่วนในส่วนของเครื่องยนต์ตัว สองจุดสี่ เนี่ยพี่ มีความประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้น
ก็เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
ห้าเปอร์เซ็นต์อืม
นะครับจากสิบสามจุดหนึ่ง ก็อยู่ประมาณ สิบสามจุดเก้า ประมาณนี้นะครับ
สิบสามจุดเก้าเนาะ อืม
แล้วก็ตัวนี้จะเพิ่มความปลอดภัยเข้ามาอีกแต่ก่อนนะครับเอ่อจะมีแค่ระบบ
ครับ
วี เอส ซี ที อาร์ ซี เอ บี เอส เอ่ออี
อือฮึ
บี ดี บี เอ ตอนนี้จะมีตัวออกนอกเลนหรือ
อืม
Lane Departure Alert เข้ามา กรณีที่ลูกค้าขับขี่มีอาการเมื่อยล้าหรือหลับในคล่อมเลนปุ๊บพวงมาลัยก็จะดึงกลับให้
อืม ครับ อ่า สั่นกลับมาอ๋อ
แล้วก็ Cruise Control ตอนนี้จะเป็น Cruise พร้อม Radar Dynamic
อือฮึ
นะครับสามารถตั้งระยะห่างจากรถคันหน้าให้ได้อีกนะครับก็เพิ่มความมั่นใจความปลอดภัยให้ลูกค้า
ตาม อ่า อ่าอ่า เหมือนในตัว ซี เอช อาร์ แล้ว ถูกไหมพี่อ่า
ใช่เหมือนซี เอส อาร์ Camry Altis ให้เลย
อ่า ครับครับ
นะครับแล้ว Airbag
อันนี้เฉพาะล็อก เฉพาะ Rocco ถูกไหมพี่
ในนี้จะใส่มาให้ในตัว Rocco อย่างเดียว
Rocco อย่างเดียวอ่า
นะครับก็คือระบบเอ่อเขาเรียกว่า
โอเค
Toyota Safety Sense
อ่า แล้ว Airbag เมื่อกี้ยังไงบ้างพี่
นะครับ Airbag คือแต่ก่อน สี่ประตูจะมี
ครับ
เจ็ด ใบ ตอนนี้ cab ก็มีให้
อ่า
เจ็ด ใบแล้ว
อ๋อ cab ก็เจ็ดใบแล้ว
นะครับ
เฉพาะ Rocco
Rocco และรุ่น high high ขึ้นไป
อ่ารุ่นตัวไฮ
นะครับพวก Prerunner ตัว high ก็จะมีให้
อ่า ตัวตัว mid นี่ยัง ยังไม่มีถูกไหมพี่
ยังครับยังเป็น สาม ใบอยู่
อ๋อโอเค
นะครับก็คือเพิ่มความปลอดภัยลูกค้าใช้งาน
ครับ
ทั้งบรรทุกทั้งครอบครัวก็สบายใจ
อ่า
นะครับผมนะฮะก็จะประมาณนี้มาชมด้านในไหม
เดี๋ยวเรามาชูอ่า ไป ไปดูข้างในกัน อ่า
นะครับด้านในก็จะหรูหราเป็นเบาะหนังเป็นเบาะไฟฟ้า
เดี๋ยว อ่า
นะครับเป็น Push Start นะครับแล้วก็ Cruise Control นะครับพร้อม Cruise พร้อมเรดาร์นะครับตัวนี้นะฮะที่สามารถตั้งระยะห่างจากรถคันหน้าได้ตัวนี้เวลาออกนอกเลนนะครับที่เพิ่มเข้ามา
อืม
นะครับ
ก็ที่
ภายในก็จะเน้นโทนสีดำ
อ่า ที่เห็นภายในเนี่ยเด่นเลยคือสีดำ
ครับ
เนาะ
อ่าฮะ
แล้วก็
เน้นความดุดัน
อันนี้โคตรสวยเลย
ครับอันนี้จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า metallic แบบ hairline
อ่า
นะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีไฟสร้างบรรยากาศหรือไฟ ambient light
อื
นะครับจะซ่อนอยู่ตรงนี้
ม อ่ากลาง
พอดีกลางวันอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวรบกวนถ่ายด้านนู้นน่าจะเห็นแสงฟ้าๆนิดๆจะชัดกว่า
อ่า ต้องกลางคืนนะ อ่าอ่า อ่านิดเดียว นิดเดียว
นะครับ
แล้วก็ตัว front วิทยุเปลี่ยนนี่พี่
ตรง front เปลี่ยนครับ
อ่า
ตอนนี้เป็นตัวแปดนิ้ว
อืม ครับ
นะครับหน้าจอแปดนิ้วรองรับ Apple CarPlay นะครับไม่ต้องห่วงเวลาเดินทางหรืออะไรสามารถลิงก์ได้เลย
อืม อืม อ่าแล้ว
นะครับใช้งานง่ายขึ้น
สังเกตจากตัวเรือนไมล์ เรือนไมล์นี้ไม่เหมือน
เรือนไมล์ก็เปลี่ยน
ไม่เหมือนตัว mid ด้วยนี่พี่
ไม่เหมือนกันครับ
อ่า โอเคหน้าปัดไม้นี่เป็นเป็น
นะฮะ ออปติตอนเรืองแสง
อ่าครับ
นะครับมาตรวัด Rocco ก็จะต่างกันกับพวก Prerunner เลย
อ่าครับผม
นะครับผม
อืม
นะฮะด้านหลังก็หรูหราสบายเหมือนกันนะครับเน้นโทนดำเหมือนกัน
ใน มีแอร์หลัง
ใช่ครับมีช่องแอร์หลัง
อ๋อนี่นี่เป็นกระบะรุ่นแรกเลยมั้งที่มีแอร์หลัง
นะครับ เอ่อมันมีตั้งแต่ตัว Revo เก่า
อ๋อรีโวเก่าก็มีแล้วนะ
นะครับก็มีให้แล้วอันนี้ตัวใหม่ก็ยังคงเดิมให้
อืม ครับ
นะครับ
อืม มือจับมืออะไรแผงหลังคาดำหมด
ครับผม
อ่า
ครับ
ก็คร่าวๆสำหรับ Revo ตัว Rocco ก็ประมาณนี้
ครับ ถ้าเกิดมันมีรถ test Rocco หรือตัวไหนที่มัน
ครับ ครับ
test ได้ก็จะพาไป test ด้วย
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวให้พี่เบิร์ตพาไป
นะครับ เพื่อให้ลูกค้าเห็นได้ครับยินดีครับผม
อ่าอ่าอ่าเพราะพี่เบิร์ตนี่แน่นกว่าแน่นกว่าเราเยอะเนาะโอเควันนี้ผมขอบคุณพี่เบิร์ตมากขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบพระคุณครับ ครับยินดีครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
Tell me, babe, you wanna leave this town? I'm saying, love her if you wanna go, I'm down. 'Cause darling, we were made for bigger things. And this place keeps killing our dreams. Let's go, love. I'm saying it's tired of waiting. We can leave this whole place behind.
ก็จบกันไปครับสำหรับงานวันนี้ฮะเป็นการเปิดตัว Toyota Revo โฉมใหม่ครับของทาง Toyota Pattaya หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับซึ่งวันนี้ทาง Toyota ก็มีรถ Test Drive ให้ลูกค้าได้ทดลองนะครับเป็นตัวเครื่อง สองพันสี่ นะครับตัวมิดนะฮะเป็นตัวกลางนะครับ Prerunner นะครับยกสูงขับสองนะครับจากที่ผมได้ทดลองขับแล้วเนี่ยก็โอเคนะครับตัวเครื่องยนต์เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนปรับจูนมาเพื่อให้ประหยัดน้ำมันขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผ่านมาตรฐานยูโรโฟร์ด้วยซึ่งตัวรถเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่ไฟหน้ากันชนหน้าไฟท้ายที่เห็นได้ชัดนะครับส่วนในรถเนี่ยมีเครื่องเสียงเนี่ยที่เป็น front เนี่ยเป็นจอ แปด นิ้วเพิ่มเข้ามาจอสีสันสวยงามเลยครับแล้วก็เปลี่ยนหน้าปัดไมค์รถใหม่ ดูดีขึ้นสวยงามขึ้น ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ยังไงก็ฝาก Toyota Pattaya หนึ่งเก้าเก้าแปด ไปด้วย ลูกค้าท่านใดหรือใครที่สนใจรถ Toyota ที่อยู่ในละแวกโซนพัทยา มาดูรถได้ที่ Toyota Pattaya เลย หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ มีรถให้ลองแทบทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับรถ Toyota นะครับ ฝากนะครับ กดติดตามครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel ของ Farr PitStop เอาไว้ด้วย ยังไงวันนี้ผมก็ลาไปแค่นี้ก่อน คอนเทนต์หน้าจะมีอะไรก็ฝากติดตามกันด้วย ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Let's go, love. I'm saying it's tired of waiting. We can leave this whole place behind.